ก่อนจะเริ่มรับชมเนื้อหาสำคัญในวันนี้ขอใช้เวลาเพียงไม่กี่วินาทีฝากกดติดตามกดไลค์ และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับเพราะช่องนี้จะพาคุณย้อนเวลากลับไปดูเหรียญเก่าเหรียญหายากและเหรียญธรรมดาที่หลายคนมองข้ามแต่บางครั้งอาจซ่อนมูลค่าที่คาดไม่ถึงไว้หากคุณเป็นคนหนึ่งที่เคยเก็บเหรียญไว้ในลิ้นชักกล่องเหล็กหรือกระปุกออมสิน ตั้งแต่สมัยหนุ่มๆวิดีโอแบบนี้อาจทำให้คุณต้องกลับไปค้นดูใหม่อีกครั้งและเหรียญที่เราจะพูดถึงในวันนี้เป็นเหรียญที่คนไทยจำนวนมากเคยใช้เคยจับเคยผ่านมือแต่ไม่เคยรู้เรื่องราวเบื้องหลังของมันอย่างแท้จริงนั่นคือเหรียญสองบาทไทยปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด หรือปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด ที่จัดทำขึ้นเนื่องในโอกาสครบรอบ เจ็ดสิบสอง ปีสหกรณ์ไทยเหรียญสองบาทรุ่นนี้ไม่ได้เป็นเพียงเงินตราที่ใช้ซื้อของในชีวิตประจำวันแต่เป็นสัญลักษณ์ของยุคสมัยหนึ่งเป็นตัวแทนของแนวคิดความร่วมมือการพึ่งพาอาศัยกันและการพัฒนาประเทศผ่านระบบสหกรณ์ซึ่งถือเป็นหลักฐานสำคัญของเศรษฐกิจไทย โดยเฉพาะในภาคเกษตรกรรมคนที่อยู่ในวัย ห้าสิบห้า ปีขึ้นไปจะจำได้ดีว่าสหกรณ์มีบทบาทมากเพียงใดในอดีตไม่ว่าจะเป็นสหกรณ์การเกษตรสหกรณ์ออมทรัพย์หรือสหกรณ์ร้านคอ ห้าเหรียญนี้จึงไม่ใช่แค่โลหะกลมๆแต่เป็นชิ้นส่วนของประวัติศาสตร์ที่จับต้องได้ในช่วงปลายทศวรรษ สองพันห้าร้อยยี่สิบ ถึงต้นทศวรรษ สองพันห้าร้อยสามสิบ ประเทศไทยกำลังอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านทางเศรษฐกิจจากสังคมเกษตรกรรมไปสู่สังคมอุตสาหกรรมมากขึ้น แต่สหกรณ์ยังคงเป็นกลไกสำคัญที่ช่วยให้ประชาชนระดับรากหญ้ามีความมั่นคงเหรียญสองบาทที่ระลึกครบรอบ เจ็ดสิบสอง ปีสหกรณ์ไทย จึงถูกออกแบบมาเพื่อสะท้อนแนวคิดนี้ด้านหนึ่งเป็นพระบรมฉายาลักษณ์ตามแบบเหรียญหมุนเวียนในยุคนั้นแสดงถึงความเป็นทางการและความน่าเชื่อถือของเงินตราไทยอีกด้านหนึ่งเป็นสัญลักษณ์เกี่ยวกับ บทสหกรณ์ซึ่งสื่อถึงความร่วมมือความสามัคคีและการช่วยเหลือซึ่งกันและกันหลายคนอาจเคยใช้เหรียญนี้ โดยไม่ทันสังเกตบางคนอาจได้รับเป็นเงินทอนจากตลาดร้านขายของชำหรือร้านกาแฟโบราณในสมัยนั้น และเมื่อเวลาผ่านไปเหรียญเหล่านี้ก็ถูกเก็บปะปนอยู่กับเหรียญอื่นๆบ้างก็สูญหายบ้างก็ถูกหลอมไปตามกาลเวลาสิ่งที่ทำให้เหรียญรุ่นนี้เริ่มได้รับความสนใจจากนักสะสมไม่ใช่เพราะมันหายากที่สุดแต่เพราะมันเป็นเหรียญที่มีเรื่องราวมีบริบททางสังคม และมีความหมายเฉพาะตัวสำหรับนักสะสมรุ่นใหญ่เหรียญที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ มักจะมีคุณค่ามากกว่าเหรียญที่ผลิตน้อยแต่ไม่มีเรื่องเล่าเหรียญสองบาทปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด นี้อยู่ในกลุ่มที่เรียกว่าเหรียญที่ระลึกหมุนเวียนคือถูกผลิตเพื่อใช้งานจริงแต่ก็มีวาระพิเศษกำกับอยู่ทำให้มันแตกต่างจากเหรียญหมุนเวียนธรรมดาทั่วไปและเมื่อเวลาผ่านไปเหรียญลักษณะนี้มักจะค่อยๆหายไปจากการใช้งานประจำวันเพราะถูกเก็บโดยผู้ที่เห็นคุณค่าสิ่งที่นักสะสมมองหาในเหรียญรุ่นนี้ไม่ได้มีแค่ปีผลิตเท่านั้นแต่รวมถึงสภาพของเหรียญด้วยเหรียญที่ยังคงชัดลายไม่สึกขอบไม่บิดไม่มีรอยกระแทกรุนแรงจะได้รับความสนใจมากกว่าเห ระยะที่ผ่านการใช้งานหนักมาเป็นเวลานาน นอกจากนี้เหรียญที่ไม่ผ่านการทำความสะอาดผิดวิธีจะรักษาพื้นผิวดั้งเดิมไว้ได้ดีกว่า ซึ่งเป็นสิ่งที่นักสะสมให้ความสำคัญอย่างมาก ผู้ชมในวัย ห้าสิบห้าถึงหกสิบห้า ปีหลายท่านอาจไม่เคยคิดว่าเหรียญสองบาท จะมีมูลค่าอะไรนอกจากตัวเลขที่ระบุไว้บนเหรียญแต่ในโลกของนักสะสมมูลค่าไม่ได้วัดแค่ราคา หน้าเหรียญมันถูกกำหนดโดยความต้องการความหายากในสภาพดีและความสำคัญ ทางประวัติศาสตร์ เหรียญบางเหรียญที่เคยซื้อก๋วยเตี๋ยวได้หนึ่งชามวันนี้อาจมีราคาสูงกว่านั้นหลายสิบเท่าหากอยู่ในสภาพที่เหมาะสม และตรงกับความต้องการของตลาดนักสะสมอีกสิ่งหนึ่ง ที่ทำให้เหรียญรุ่นนี้น่าสนใจคือความผูกพันทางอารมณ์คนที่เคยทำงานในระบบสหกรณ์หรือมีครอบครัวเกี่ยวข้องกับสหกรณ์มักจะรู้สึกว่าเหรียญนี้มีคุณค่าทางใจมากเป็นพิเศษ และในบางกรณีความรู้สึกเหล่านี้เองที่ผลักดันให้เกิดการสะสม และทำให้ราคาค่อยๆขยับขึ้นตามกาลเวลาตลอดหลายปีที่ผ่านมาเหรียญที่ระลึกของไทย เริ่มได้รับความสนใจมากขึ้น โดยเฉพาะจากนักสะสมในประเทศเอง ซึ่งต่างจากอดีตที่ตลาดนักสะสมค่อนข้างเงียบ เมื่อมีคนรุ่นใหม่และคนรุ่นเก่ากลับมาให้ความสนใจเหรียญเก่า เหรียญที่เคยถูกมองข้ามก็เริ่มถูกหยิบยกขึ้นมาพูดถึง และเหรียญสองบาทครบรอบ เจ็ดสิบสอง ปีสหกรณ์ไทย ก็เป็นหนึ่งในนั้นอย่างไรก็ตามสิ่งสำคัญที่ต้องเข้าใจคือไม่ใช่เหรียญทุกเหรียญจะมีมูลค่าสูงเท่ากันเหรียญที่ผ่านการใช้งานหนักมีรอยขีดข่วนมาก หรือถูกทำความสะอาดจนผิวเสียอาจมีมูลค่าไม่ต่างจากเหรียญหมุนเวียนทั่วไป แต่เหรียญที่ถูกเก็บรักษาไว้อย่างดีตั้งแต่แรกหรือแทบไม่ผ่านการใช้งานเลย จะเป็นที่ต้องการมากกว่าอย่างชัดเจนสำหรับใครที่กำลังฟังอยู่ตอนนี้ลองนึกย้อนกลับไปดูว่าคุณเคยเก็บเหรียญไว้บ้างหรือไม่บางทีในกล่ององค์เก่าๆหรือซองผ้าที่ลืมไปแล้ว อาจมีเหรียญรุ่นนี้ซ่อนอยู่และถ้าคุณเจอมันในสภาพที่ดีคุณอาจกำลังถือชิ้นส่วน ประวัติศาสตร์ที่มีมูลค่ามากกว่าที่คิด และตอนนี้เราก็มาถึงช่วงสำคัญของวิดีโอที่หลายคนรอคอยนั่นคือเรื่องของมูลค่าเหรียญสองบาทไทย ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ครบรอบ เจ็ดสิบสอง ปีสหกรณ์ไทย หากเป็นเหรียญที่ผ่านการใช้งานทั่วไปสภาพปานกลางมูลค่าอาจไม่สูงมากนักแต่ หากเป็นเหรียญสภาพสวยคมชัดใกล้เคียงเหรียญใหม่ ไม่ผ่านการขัดล้างผิดวิธีเหรียญแบบนี้ในตลาดนักสะสมสามารถมีมูลค่าสูงกว่าราคาหน้าเหรียญหลายสิบเท่า และในบางกรณี อาจสูงกว่านั้นอีกขึ้นอยู่กับความต้องการในช่วงเวลานั้น ดังนั้นก่อนที่คุณจะมองเหรียญสองบาท เป็นแค่เงินทอนลองหยิบมันขึ้นมาดูอีกครั้งตรวจสอบปีตรวจสอบลวดลาย และสภาพเพราะบางครั้งสิ่งที่ดูธรรมดาที่สุด อาจเป็นสิ่งที่มีคุณค่ามากที่สุดก็ได้และถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดติดตามช่องไว้เพราะยังมีเหรียญอีกหลายรุ่นหลายเรื่องราวที่กำลังรอให้เราเปิดเผยไป พร้อมกันในวิดีโอต่อไปครับ นอกจากมูลค่าทางการเงินแล้ว เหรียญสองบาทครบรอบ เจ็ดสิบสอง ปีสหกรณ์ไทย ยังมีคุณค่าที่ไม่สามารถประเมินเป็นตัวเลขได้ง่าย นั่นคือคุณค่าทางความทรงจำสำหรับคนจำนวนมาก เหรียญนี้อาจพาให้นึกถึงช่วงเวลาที่ประเทศยังเรียบง่ายผู้คนรู้จักกันในชุมชนตลาดยังเต็มไปด้วยรอยยิ้ม และระบบสหกรณ์เป็นที่พึ่งของเกษตรกรและข้าราชการจำนวนมาก การถือเหรียญนี้ไว้ในมือเหมือนกับการได้จับอดีตที่ยังมีลมหายใจอยู่นักสะสมรุ่นใหญ่หลายคนมักพูดตรงกันว่าเหรียญที่ดีที่สุด ไม่ใช่เหรียญที่แพงที่สุด แต่คือเหรียญที่เล่าเรื่องได้มากที่สุดเหรียญรูป ในนี้เล่าเรื่องของการรวมพลังการช่วยเหลือกัน และการพัฒนาประเทศจากฐานราก ซึ่งเป็นแนวคิดที่คนในยุคปัจจุบันอาจไม่ค่อยได้สัมผัสโดยตรงแล้ว ยิ่งเวลาผ่านไปเรื่องราวเหล่านี้ยิ่งกลายเป็นสิ่งที่หายาก และเหรียญที่เป็นตัวแทนของแนวคิดนั้น ก็ยิ่งมีคุณค่าในสายตานักสะสมในตลาดเหรียญสะสมมีสิ่งหนึ่ง ที่น่าสนใจคือบางครั้งความต้องการไม่ได้มาจากความหายากเพียงอย่างเดียวแต่มาจากความรู้สึกผูกพัน เหรียญสองบาทปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด นี้เป็นเหรียญที่คนไทยจำนวนมากเคยใช้จริงทำให้เกิดความรู้สึกคุ้นเคย และเมื่อคนเริ่มหันกลับมามองอดีตเหรียญ ยอยอที่คุ้นเคยเหล่านี้จึงกลายเป็นที่ต้องการมากขึ้น เรื่อยๆ โดยเฉพาะในกลุ่มนักสะสมวัยใกล้เกษียณที่ต้องการเก็บของที่มีความหมายมากกว่าการลงทุนเพียงอย่างเดียวอีกประเด็นหนึ่งที่หลายคนมองข้ามคือจำนวนเหรียญที่ยังอยู่ในสภาพดีลดลงทุกปีเหรียญหมุนเวียนถูกใช้งานถูกขูดขีดถูกหลอม หรือสูญหายไปตามกาลเวลาเหรียญที่รอดมาได้ โดยยังคงสภาพสวยงามจึงมีจำนวนจำกัดมากกว่าที่หลายคนคิดและนี่คือเหตุผลที่ทำให้เหรียญบางรุ่นแม้จะไม่เคยถูกมองว่าเป็นเหรียญแพงในอดีตแต่กลับมีแนวโน้มมูลค่าสูงขึ้นอย่างช้าๆแต่มั่นคงสำหรับผู้ชมที่ ณอาจไม่เคยสะสมเหรียญมาก่อนการเริ่มต้นจากเหรียญที่คุณมีอยู่แล้ว ถือเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีที่สุด ไม่จำเป็นต้องรีบซื้อ ไม่จำเป็นต้องรีบขายเพียงแค่เรียนรู้ดูรายละเอียด และเข้าใจเรื่องราวของเหรียญแต่ละเหรียญ เหรียญสองบาทครบรอบสหกรณ์ไทย เป็นตัวอย่างที่ดีของเหรียญที่ช่วยให้คุณเห็นว่าเงินตราไม่ได้มีหน้าที่แค่แลกเปลี่ยนสินค้าแต่ยังทำหน้าที่บันทึกประวัติศาสตร์ของชาติด้วย บางคนอาจสงสัยว่าเหรียญแบบนี้ควรเก็บไว้ต่อหรือควรปล่อยออกไปคำตอบขึ้นอยู่กับเป้าหมายของคุณหากคุณมองในแง่การลงทุนระยะสั้นเหรียญนี้อาจ ไม่ใช่เหรียญที่ทำกำไรได้รวดเร็ว แต่ถ้าคุณมองในแง่การเก็บรักษามรดกทางวัฒนธรรม หรือการส่งต่อเรื่องราว ให้ลูกหลานเหรียญนี้มีคุณค่าอย่างยิ่ง และในระยะยาวเหรียญที่มีเรื่องราวชัดเจนแบบนี้มักจะไม่สูญเสียคุณค่าไปง่ายๆหลายครอบครัว เริ่มใช้เหรียญเก่าเป็นสื่อในการเล่าเรื่องอดีตให้ลูกหลานฟังเหรียญเล็กๆหนึ่งเหรียญสามารถเปิดบทสนทนาเกี่ยวกับประวัติศาสตร์เศรษฐกิจ และวิถีชีวิตในอดีต ได้อย่างน่าอัศจรรย์เหรียญสองบาทปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ก็เช่นเดียวกันมันสามารถเป็นสะพานเชื่อมระหว่างรุ่นพ่อแม่กับรุ่นลูกหลานได้อย่างเป็นธรรมชาติ หาติดเมื่อคุณมองเหรียญนี้อีกครั้งอย่ามองแค่ตัวเลข สอง บาท บนหน้าเหรียญแต่ลองมองดูรายละเอียดลวดลายรอยเวลาและนึกถึงยุคสมัย ที่มันถือกำเนิดขึ้นมาเพราะทุกเส้นทุกพื้นผิวล้วนมีความหมาย และนี่คือสิ่งที่ทำให้เหรียญสะสมแตกต่างจากวัตถุทั่วไป หากวันนี้คุณยังมีเหรียญรุ่นนี้อยู่ไม่ว่าจะอยู่ในสภาพใดมันก็ยังคงเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ไทย และถ้าคุณโชคดี ที่มีเหรียญในสภาพดีมากมันอาจเป็นมากกว่าแค่ของที่ระลึก แต่มันอาจเป็นทรัพย์สิน ที่มีมูลค่าเพิ่มขึ้นในอนาคตอย่างที่คุณคาดไม่ถึงถ้าคุณชอบเรื่องราวของเหรียญแบบ นี้อย่าลืมติดตามกันต่อไป เพราะยังมีเหรียญไทยอีกหลายรุ่น ที่ดูธรรมดาแต่ซ่อนเรื่องราวมูลค่าและความหมายเอาไว้รอให้เราได้ค้นพบไปพร้อมกันในวิดีโอถัดไปครับ